ยังไม่สุดนะครับ ยังอยู่กับพวกเรา ดูมือทุกคนหน่อยแล้ว ไม่ได้เจ้าชู้ก็ต้องหลายใจไม่อยากหวั่นไหว ก็ต้องหวั่น นั่นน่ารักนี่โดจะทนไว้ ที่เราก็แค่บังเอิญชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจ แต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองข้างขวาโอ้ยก็โดนอุตส่าห์ไม่สุขแน่มันยิ่งสน ประจานให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไงจะเอาไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ จะทุกรายก็บาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่น คือหากหายใจ ได้ไหมช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย ก็คงต้องรับว่าใจง่ายไปแต่ความผิดใคร ก็มันตาลอยไปไหมลูก เราก็แค่บังเอิญชอบมองให้พอชุ่มชื้นกับหัวใจแต่เล่นน่ารักน่าเอาใจใส่ สดใสกันทุกคน จะมองข้างขวาโอ้ยก็โดนอุตส่าห์ไม่สุขนะมันยิ่งสน ประจานให้ทนก็ทนไม่ไหว ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สุดทุกรายบาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่นก็มันจะละลาย
ไปลาไกล
หน่อย เก่งมากลูก ดูตาจะมองข้างขวาโอ้ยก็โดนอุตส่ ไม่สุดนะมันยิ่งสน มาจ้างให้ทนก็ทนไม่ไหว ช่วยร้องได้ไหมครับก็ถูก ขอบคุณครับ นนไม่ไหว ไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ มันโอ้โห สุดทุกรายก็บาดใจอีกแล้วมันหลบไม่พ้นใจหล่นอีกแล้วขนาดไกลๆมือไม้ก็สั่นก็มันจะละลาย ได้ไหมช่วยไปน่ารักให้ใครหน่อย ขอบคุณครับ ทิ้งพ่อเลยนะเห็นของเล่นนะทิ้งพ่อนะ
กับ DHA
มีไหมอีกไหม
โอเค อ่ะสงสัยอยากจะโชว์ร้องเพลงแล้วแหละ นี่คือข่าวดีที่เราบอกให้ทราบโดยทั่วกันนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวตุ๋มกับคุณออยเดี๋ยวจะไปพักข้างล่างก่อนนะคะ แล้วให้พ่อบีมและลูกๆนะคะ อย่างมีความสุขได้ฝากความสุขไว้ตรงนี้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยจ้า
ครับ โชคดีลูก
เดี๋ยวใครลองได้ช่วยกันลองด้วยนะคะ เป็นความสุขเติมเต็มให้แก่กันค่ะ
โอเค อ้าว หนูตัดสินใจจะอยู่กับพ่อนะ โอเคอ่ะงั้นขอเสียงทุกคนหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อยครับพูดแล้ว เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมครับ กินน้ำไหมลูกเอาไปเลยเหรอ โอเคอ่ะ ครับตอนนี้ก็ ลองคุยกับลูกผมดูก่อนก็ได้ ก็จริงๆเพลงใหม่นะฮะชื่อเพลง Call Me Daddy นะครับผมก็มีเด็กๆไปร้องด้วยนะฮะ แล้วก็ถ่าย MV เนี่ยน่ารักมากๆเลยอยากให้ลองติดตามดูนะครับฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับครอบครัวออสเตรเลียทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับเพลงต่อไปก็คือเข้ากับ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มากๆนะครับ เพลงต่อหน้าฉันนะครับเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรฮะนะครับ
และสุดท้ายท้ายสุดนี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าในครั้งนี้อะค่ะ ทางครอบครัวของคุณบีม คุณออยเนอะแล้วก็น้องๆได้เป็นผู้ใช้จริง
ครับผม
แล้วก็ยืนยันจริงๆว่าผูกพัน